เปลี่ยนขาดทุนเป็นกำไรแค่ทำ5สิ่งนี้ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็นักลงทุนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง5อย่างนะครับ5สิ่งที่ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณได้นำไปปรับใช้ปรับแก้กับตัวเองนะครับ มันจะช่วยให้คุณได้เห็นกำไรจากการเทรดกัน แน่นอนนะครับหรือจากการลงทุนของคุณเองนะครับ นะมา ก่อนจะเข้าคลิป นะครับก่อนจะเข้าเนื้อหา ยังไงผมฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เราเอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันให้ นะครับ และ หลังจากที่ฟังกันแล้วถ้าโดนข้อไหนกับเรานะครับหรือมองแล้วว่าเอ้ยสิ่งนี้เราก็เป็นอยู่ ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือถ้าเกิดมี อะไรอีกที่เรายังตกหล่นไปเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อเราจะได้รวบรวมแล้วมากรองข้อมูลกันแล้วเดี๋ยวได้เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันอีกนะครับนะอ่ะมาเริ่มกันที่สิ่งแรกกันดีกว่านะครับอะไรที่เรา ทำแล้วจะช่วยให้เรามีผลการเทรดที่ดีขึ้นหรือมองเห็นเป็นกำไรได้นะครับ อ่ะ สำหรับข้อแรกเลยครับ เราคุยกันถึงคนใหม่ที่เข้ามาในตลาดกันเลยนะครับ เลิกฟังคนอื่นครับ หาความรู้ให้ตัวเองก่อน นะ ถามว่าในการหาความรู้ให้ตัวเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับถ้าเกิดคุณอยากจะลงทุนอยากจะเทรดอยากจะอะไรก็ตาม หาความรู้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ฟังแต่คนอื่นอย่างเดียวเอ้ยคนนี้บอกว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นหุ้นตัวนี้จะขึ้นแล้วก็ไปแห่ตามกันนะครับทั้งที่บางทีคุณก็ตามแมงเม่าไปละครับนะเพื่อนก็ไม่ได้มีประสบการณ์เทรด เพื่อนก็ยังใหม่เราก็ไม่ได้รู้จักเขาดีแค่ไหนนะครับเทรดแล้วเขากำไรหรือเปล่าเขาอยู่ในตลาดมานานแค่ไหนหรือในจุดที่เขาเข้า เขาถือกันกี่วันกี่เดือนกี่ปี วอลลุ่มที่เขาซื้อเขาซื้อเท่าไหร่เขาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต นะครับ ในความเสี่ยงครั้งนี้เขาตัดขาดทุนตรงไหน นะครับบางทีเราไม่ได้ไปรู้ข้อมูลของเขาทั้งหมด นะครับบางทีเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยหุ้นราคาตัวนี้8บาทนะเดี๋ยวจะไป10บาทนะไป12บาทนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้เทคนิคไม่รู้กราฟไม่รู้ว่าเอ้ยไอ้ก่อนที่มันจะมา8บาทเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่ามันอาจจะมาจาก1บาท มันอาจจะมาจาก2บาท ซึ่ง ถ้าคนที่เทรดเทคนิคเอ้ยเขาก็จะต้องรู้แล้วว่า8บาทราคาสูง นะครับจะไป10บาท12บาทถามว่ามีโอกาสไปได้ไหมไปได้ครับแต่ต้องมองจุดว่าเอ้ยจะตัดขาดทุนตรงไหนจุดไหนที่ราคามันจะไม่ไปแล้วจุดไหนที่ราคามันจะเลิกวิ่งแล้วนะครับ ต้องมีพื้นฐานด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบเราไม่รู้นะครับบางทีเขาเล่นเพื่อเราเล่นอาจจะเป็นขาซิ่งทั้งหลายนะครับขาซิ่งก็เล่นสั้นๆบางทีวันสองวันเขาออกแล้วแต่เราติดเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางคนหนักกว่านั้นติดเป็นปีครับ เพราะในจังหวะที่เข้าก็ เข้าแล้วไม่ได้ออกนะครับแต่เพื่อนออกไปแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าเอ้ยเวลาเขาแนะนำตัวไหนตัวไหนเนี่ยอย่างน้อยเรามีความรู้พื้นฐานของเราเองสักหน่อยนึงนะครับเขาเข้าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะแบ่งพอร์ตของเราเข้าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะเพราะนั้นหาความรู้ให้ตัวเองก่อนเทคนิคการเทรดวิธีการเทรดไปศึกษาหุ้นหรืออะไรเองก็ตามนะครับพฤติกรรมราคาเป็นยังไงนะอันนี้ต้องรู้นะครับ ฝากไว้สำหรับมือใหม่เนาะไม่ใช่แบบฟังกันอย่างเดียวนะ ต่อมาครับ วางแผนการเทรดครับกลยุทธ์การจัดการเงินครับ อย่างที่บอกครับคือ เราหาความรู้นะแล้วความรู้ที่เราควรมีนะครับการวางแผนกลยุทธ์การวางแผนการเทรด สิ่งเหล่านี้ครับคือ มันต้องมีครับมันไม่ใช่ว่าบางครั้งเราไปศึกษากลยุทธ์ ไปศึกษา indicator ไปศึกษาสัญญาณไปศึกษาแท่งเทียนศึกษา price action ศึกษาแต่ไม่ได้เอามาใช้จริง หลายคนรู้ครับรู้หมดเลยครับ indicator รู้ทุกอย่างครับสัญญาณ wave อะไรทุกอย่างรู้หมดครับ แต่ไม่ได้เอามาจัดการไม่ได้เอามาวางแผนไม่ได้เอามาสร้างเป็นกลยุทธ์ หรือ เอามาเป็นเงื่อนไขการเทรดหรือ ให้อยู่ในแผนจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเทรดเราก็ต้องรู้แล้วว่า เราจะเข้าด้วย อะไรออกด้วยอะไรจุดตัดขาดทุนอยู่ตรงไหนนะครับหลายคนเข้าด้วยฉันจะเอากำไรแต่ลืมมองว่าถ้าขาดทุนฉันจะขาดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็สำคัญเนาะแล้วก็การวางแผนว่าเราจะเสี่ยงความเสี่ยงของเราเนี่ยเราจะเสี่ยงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ วางสักกี่เปอร์เซ็นต์ตัดขาดทุนครั้งหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อที่ว่าพอเรารู้แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะตัดขาดทุนเท่านี้ตัดขาดทุนเท่านี้นะครับไม่ใช่คือปล่อยไปเรื่อยๆจนแบบ ไม่มีการจัดการเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการจัดการตรงนี้ให้ดีด้วย นะครับ ข้อต่อมาครับ การควบคุมอารมณ์ครับ ความโลภความกลัวนะ มือใหม่เข้ามาก็แน่นอนครับหลายๆคนเข้ามาด้วยเอ้ยคนนี้บอกฉันทำกำไรได้ วันหนึ่งเท่านี้นะครับลงทุน10,000ฉันกำไรวันละ500วันละ 1,000 นะครับ มาด้วยอารมณ์ที่ เอ้ยฉันอยากได้มั่งอยากมีมั่งนะครับเนาะเพราะฉะนั้น พอคุณมาด้วยการที่คุณไม่รู้ละหนึ่งละหนึ่งคุณไม่รู้สองมาด้วยความโลภเวลาที่คุณโลภคุณก็อยากได้ครับอยากได้อย่างเดียวครับ อยากจะเอาอยากจะได้อยากจะมี เวลาซื้อขายก็ไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้นครับคือ ฉันเทรดด้วยฉันคิดแต่ได้ นะครับจะเอาแต่ได้นะจนทำให้เกิดสภาวะทั้งใน overtrade เองก็ตามนะครับหรือ ใช้ volume ในการซื้อขายปริมาณมากจนกระทั่งบางทีคุมไม่ได้ นะครับ พอคุมไม่ได้แล้วเวลาผิดทางเวลาพลาด ไม่รู้จะทำยังไงครับ เริ่มเกิดความกลัวเกิดขึ้น ทีนี้กลายเป็นว่าคุณต้องมา ปิดการขายหรือมาขายออเดอร์นั้นหรือปิดออเดอร์นั้นด้วยแค่อารมณ์ความรู้สึกที่ว่ากลัว นะครับ แล้วจุดที่คนกลัวมากๆล่ะครับ หลายๆครั้งมันก็เป็นจุดกลับตัวจุดพักตัว เนาะเพราะราคามันลากมาพอสมควรแล้ววิ่งมาพอสมควรแล้วมันก็อาจจะพักตัวบ้างนะครับ เนาะซึ่งถ้าเกิดคุณ overtrade มากเกินไปจนไม่มีแผนหรือไม่รู้ว่าจะไปเคลียร์ตรงนั้นตรงไหนไปปิดตรงไหนไปตัดตรงไหนเนี่ย พอคุณใช้แค่ความกลัวหรือความโลภมาควบคุมการซื้อขายของคุณเนี่ย คุณกำลังอยู่ในกลไกตลาดที่ เกมนี้มันเป็นแบบนั้นครับ เนาะ มันก็จะล่อให้คุณเข้าครับจะล่อจะล่อล่อให้คุณอยากจะเข้าอยากจะเข้าอยากจะเข้าอุ้ยจังหวะดีครับ แต่เวลาออกครับมันออกด้วยความกลัวไง มันโดนลากไง นะครับ เวลากำไรนิดเดียวครับ แต่เวลาลากทีเดียวมันเอาคืนทั้งพอร์ตเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้น ศึกษาให้ดีควบคุมตรงนี้ให้ดีนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นการเทรดคุณต้องคุมตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าเกิดคุณไปศึกษาแล้วไปเรียนรู้แล้ว มีแผนแล้ว ผมเชื่อว่าการเข้าซื้อขายด้วยอารมณ์มันก็จะช่วยลดลงไปได้เยอะเลย นะครับเนาะก็จะช่วยตัดปัญหาตรงนี้ออกไปได้นะ อย่าทำตัวเป็นนักพนันนะครับข้อต่อมา อย่าทำตัวเป็นนักพนัน มากกว่าการเป็นนักลงทุนเนาะ หลายคนเข้ามาอย่างที่บอกครับมาด้วยความโลภ ใช้ความเสี่ยงสูง นะครับ อาศัย วัดดวง กันซะเยอะนะครับบางทีบอกว่าตัวเองเป็นนักเทรดนี่แหละแต่พฤติกรรมมันคือนักพนันครับ คุณแค่ยังไม่ได้ยอมรับตัวเองเท่านั้นเองว่าในพฤติกรรมหรือสิ่งที่กำลังกระทำอยู่มันคือการเดิมพัน มันคือการวัดดวง นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า เฮ้ยแล้วอะไรล่ะที่ มันคือข้อแตกต่างระหว่างลงทุน กับพนัน นะครับ การที่คุณเป็นนักลงทุนคุณจะต้องศึกษาให้ดีรู้ว่าความเสี่ยงคืออะไร นะครับรู้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะชนะคืออะไร เปอร์เซ็นต์การชนะของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับโอกาสความน่าจะเป็นที่คุณจะได้เปรียบ มากกว่าแม้การเทรดของคุณจะมีเปอร์เซ็นต์การชนะเพียงแค่ 51% และแพ้ 49% นั่นก็หมายความว่าคุณเป็นนักลงทุนได้เหมือนกันนะครับแต่มันต้องอาศัยสถิติมันต้องอาศัยระยะเวลานะครับ แล้วก็ ต้องรู้ว่าตัวเองเล่นกับอะไร นะเพราะนั้นการเป็นนักพนันเนี่ย บางที ทำไมการเป็นนักพนันมันถึงมาเกี่ยวกันกับการเล่นหุ้นกับการที่คุณเป็นนักเทรดเก็งกำไรกับตลาด ราคาตลาด มีสองทางครับเหมือนโยนเหรียญหัวก้อยนะครับโอกาสความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นคือ 50% นะครับ 50-50 ตลาดก็เช่นเดียวกันครับก็มีแค่ขึ้นกับลง แค่ 50-50 นะเพราะฉะนั้นถ้าความเสี่ยงที่คุณจัดการออกมา มันยังเป็น 50-50 อยู่ มันคือการที่คุณกำลังเดิมพันอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวครับ ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว เพราะอะไรเพราะคุณยังไม่มีความรู้ไงว่าเอ้ยแล้วเขาจะมากรอง กันยังไงล่ะ มาเช็คกันยังไงล่ะว่าความเสี่ยงหรือการเทรดของคุณเนี่ย มันกำลังเข้าไปอยู่ในโหมดของการที่คุณกำลังเดิมพันอยู่ นะครับ แล้ว โหมดของนักลงทุนล่ะเขา ทำอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าผมยกตัวอย่างว่า ถ้าคุณแค่ คุณไม่มองกราฟสมมติคุณไม่มองกราฟเลยผมปิดกราฟไปเลยแล้วบอกว่า buy หรือ sell ขึ้นหรือลง นะครับ short หรือ long นะครับ อันนี้คือแบบไม่ต้องดูกราฟเลยนะ มันคือพนันละ ถูกปะแต่ถามว่า เฮ้ยฉันก็ดูกราฟอยู่นี่ แล้วฉันจะเป็นนักพนันได้ไงคำถามคือแล้วดูกราฟแล้วคุณเข้าใจหรือเปล่าว่ากลยุทธ์ที่คุณเทรด เปอร์เซ็นต์ชนะแพ้ win loss มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับบางทีคุณก็ทำตัวเหมือนว่าเอ้ยฉันคือนักลงทุน แต่ความเสี่ยงคุณ ก็ยังวัดดวงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ การเทรดของตัวเองลองเอามาวิเคราะห์ดูว่าการเทรดของคุณเนี่ย เปอร์เซ็นต์การชนะเป็นเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเปอร์เซ็นต์การชนะจะเป็น 50-50 เสมอไปนะครับเพราะว่าในเรื่องของการจัดการเงินนะครับในส่วนของการลงทุนมันมีเรื่องของการจัดการเงินด้วยมาเป็นตัวแปรนะครับหรือในส่วนของ risk and reward ด้วยนะครับจำนวน pip ที่คุณเก็บ นะครับหรือจำนวนจุดที่คุณเก็บ <coughs> นะครับ ราคาส่วนต่างที่คุณเก็บนะครับส่วนต่างตรงนี้มันมีปัจจัยด้วยนะครับมันมีปัจจัยด้วยเช่น สักครู่นะครับ เช่น คุณบอกว่า คุณเทรด10ครั้ง นะครับคุณเทรด10ครั้ง เปอร์เซ็นต์การชนะของคุณ มีเพียงแค่3ครั้ง เปอร์เซ็นต์การชนะมีแค่3ครั้งหรือคิดเป็น 30% 30% เนี้ย มันทำกำไรต่อครั้ง ที่ 1,000 จุด ยกตัวอย่างนะที่ 1,000 จุด แต่ในส่วนที่คุณขาดทุนน่ะ อีก 70% น่ะ คุณขาดทุนแค่ครั้งละ200 จุด นั่นหมายความว่า7ครั้ง คุณขาดทุนครั้งละ200จุดเนี่ยเท่ากับว่าคุณเสียไป 1,400 จุดถูกไหมครับ แต่อีก3ครั้ง ที่กำไรเนี่ย มันกำไรครั้งละ 1,000 จุด ถ้าเป็นแบบนี้คำนวณออกมาแล้วเอ้ย เปอร์เซ็นต์ชนะคุณ หรือออเดอร์ที่คุณเปิดไปแล้วกำไรเนี่ยมันก็สูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า เปอร์เซ็นต์การชนะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิด risk and reward คุณเท่ากันนะครับคืออาจจะทำกำไรครั้งละ100ตัดขาดทุนครั้งละ100อันนี้คือ risk and reward ที่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ risk and reward ที่เท่ากันเนี่ย การเทรดของคุณ ควรจะมีเปอร์เซ็นต์จำนวนครั้งที่ชนะมากกว่านะครับแต่บางครั้งอย่างที่บอกว่าด้วยปัจจัยอื่นเช่นระยะจุดนะครับจำนวนระยะทางหรือ กำไรตัวนี้ตัดขาดทุนน้อยนะครับแต่ว่า กำไรต่อครั้งเยอะแบบนี้ก็ มีโอกาสที่ทำให้คุณชนะตลาดได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องลองไปวิเคราะห์ การเทรดของคุณด้วยให้ดีว่าคุณกำลัง อยู่ในจุดไหน กันแน่นะครับ มาข้อต่อมาครับ คุณต้องหัดยอมแพ้ครับ หลายๆครั้ง ที่เห็น นะครับที่พบหรือว่าได้มาปรึกษาเนี่ย คุณไม่ยอมแพ้ ถ้าจะพูดคือฉันไม่ยอมอ่ะฉันคิดว่าเดี๋ยวจะไปต่อ บางครั้งไม่ได้เสียหายแค่ในพอร์ตเท่านั้นนะครับบางทีออเดอร์ผิดทาง ติดดอย ถ้าเกิดคุณตัดขาดทุนตั้งแต่แรก มีแผนการเทรดที่ดี เห็นสัญญาณการเปลี่ยนแนวโน้มแบ่งออเดอร์ขายหรือตัดขาดทุนไปมันจบครับ แต่ไม่ยอมครับ คุณกะว่าถ้าเกิดกราฟสวิงขึ้นมาซะหน่อยก็จะปิดอะไรประมาณอย่างนี้แต่ ในสิ่งที่คุณทำก็คือ ไปซื้อเพิ่มครับณจุดที่ลงไปต่ำๆโดยคาดหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาฉันจะปิดฉันใช้วอลลุ่มที่หนักขึ้น นะครับกะว่าฉันต้องชนะแน่นะครับไม่ยอมตัดขาดทุน แต่ใช้วิธีการอื่นที่เอ้ยฉันจะต้องชนะมันตลอดนะครับ ฉันต้องชนะตลาดตลอดมันจะต้องเป็นอย่างที่ฉันคิดนะครับ สุดท้ายเปิดออเดอร์เพิ่มครับ อันนี้คือกรณีเลวร้ายระดับที่หนึ่งครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งล้างพอร์ตครับ อันนี้ยังดีแค่เงินในพอร์ตครับ หลายคนเติมเงินสู้ครับ นะ ไม่ยอมจริงๆครับสู้ฉันจะต้องชนะมันให้ได้เอาเงินเพิ่มเข้าไปอีกครับ ยิ่งเพิ่มเข้าไปครับยิ่งเพิ่มเข้าไปครับเพิ่มเข้าไปจนกระทั่งสุดท้าย เงินที่ เก็บ ก็โดนไปด้วย นะเพราะฉะนั้นถามว่าในเมื่อถ้า คือเราต้องมองก่อนว่า ถามว่าแนวโน้มตลาดไปทางไหนผมบอกง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดไอ้ฝั่งที่คุณถืออยู่แล้วมันติดลบอะ <laughs> แนวโน้มมันไปฝั่งตรงข้ามกับที่คุณถืออยู่ เพราะถ้ามันถูกทางคุณก็บวกแล้วถูกปะ เพราะฉะนั้นในการที่เอ้ยคุณโดนลากนานๆ ถือติดลบนานๆนั่นหมายความว่าคุณกำลังถืออยู่กับฝั่งตรงข้ามของแนวโน้ม นะเพราะฉะนั้นคุณควรจะหาจุดที่เอ้ยเราจะไปตัดขาดทุนตรงไหนไปยอมแพ้ตรงไหนนะครับไม่ใช่แบบ เข้าข้างตัวเองว่า มันต้องขึ้นมันต้องไปอย่างที่ฉันคิดนะครับแล้วไปสู้มันไม่ยอมตัดไม่ยอมที่จะยอมมันนะครับเพราะนั้นต้องหัด ที่จะ ยอมแพ้ยอมรับความผิดพลาดนะครับแล้วก็มามองตลาดใหม่เนาะ มันเป็นสิ่งที่ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณได้ตัดขาดทุนหรือว่าได้ยอมรับสภาวะของการที่มันผิดพลาดนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ย มองตลาดได้เป็นกลางมากขึ้นนะครับมันไม่ได้มีการเทรดในลักษณะที่แบบเฮ้ยเอา ออเดอร์ที่ฉันถืออยู่มาเป็นเกณฑ์ในการที่จะวิเคราะห์ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หยิบเรื่องราวมาแบ่งปันกัน นะครับก็ จากที่เรารวบรวมมานะครับที่เฮ้ยมันคิดว่าทุกคนได้เจอ ได้เป็นนะครับแล้วก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้นะครับใครที่คิดว่าเอ้ยมีอย่างอื่นอีกลองมาแบ่งปันครับมาแชร์กันครับคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอามาวิเคราะห์มานั่งคุยกันอีกทีนึงว่าเอ้ยอ๋อมันยังมีอันนี้อีกนะมันยังมีอันนี้อีกนะข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับจะได้มาแบ่งปันกันสำหรับคนที่ บางคนก็เพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับหรือบางคนเทรดมาสักปี2ปีแล้วแต่ฉันก็ยังไม่กำไรเลยนะครับยังล้างพอร์ตอยู่เรื่อยๆนะครับเทรดก็ยังติดลบอยู่เรื่อยๆติดดอยอยู่นะครับลองมาดูว่าเอ้ยมาแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยมันมีปัญหาเหล่านี้เราจะได้มาแลกเปลี่ยนกัน นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วใคร ที่อยากมาแลกเปลี่ยนกับเราเพิ่มเติมนะครับเราก็มีกลุ่มไลน์ด้วยนะครับรายละเอียดด้านล่าง ใต้คลิปนะครับก็จะมีลิงก์เข้ากลุ่มนะครับหรือใครสนใจอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะครับอยากเรียน อยากมาจอยกันสดๆนะครับก็ แอดไลน์แอดที่อยู่บนหน้าจอ แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งความประสงค์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราก็ อาจจะมีเวลาได้มานั่งคุยกันมานั่งแลกเปลี่ยนกันได้ครับนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับผมสวัสดีครับ